มาแล้วครับขบวนตอง5นะ วันนี้มาถึงบัวใหญ่แล้วไม่ได้จอดนะฮะก็น่าจะจอดเติมน้ำมันหรือว่าอะไรนี่นะฮะแต่ว่าก็ออกมาเลยนะวันนี้ ก็กำลังจะผ่านบ้านหนองแวงไร่ 6:14 นาทีนะครับ มี59ตามหลังมานะฮะน่าจะ อยู่บัวใหญ่แล้วนะแต่ว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับว่าต้องทำงานนะครับ QSY 5220นะฮะทำขบวนตอง5วันนี้นะครับ